เดือนอ้ายงานบุญเข้ากรรม บุญเก็บเกี่ยวข้าวและผลผลิตนวดข้าวทำปลาแดกสะสมเสบียงแล้วทำบุญเลี้ยงผีแถนอุทิศแด่บรรพบุรุษนิมนต์พระเข้าปริวาสกรรม เดือนยี่งานบุญคูนลาน บุญปลงข้าวในลอมฟาดข้าวในลานแล้วขนขึ้นยุ้งนิมนต์พระเทศธรรมเรื่องแม่โพสพบำรุงขวัญข้าวทั้งที่วัดและลานนวด เดือนสามบุญข้าวจี่ บุญเซ่นสรวงพระภูมิเจ้าที่หน้าตาแฮกเอิ้น-กู่ขวัญข้าวแผ่ส่วนกุศลให้ผีปู่ย่าตายายหลังขนข้าวขึ้นยุ้งทำข้าวจี่ถวายพระแล้วทำมาฆบูชาเข็นฝ้ายหาหลัวฟืน เดือนสี่บุญพระเวท อ่านออกเสียงพระเวท แห่พระอุปคุตตั้งศาลเพียงตาแจกข้าวอุทิศเป็นเปตพลีขอให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลแล้วเข้าวัดทำบุญพระเวสสันดรฟังเทศน์มหาชาติ เดือนห้าบุญสรงน้ำ หรือเทศกาลสงกรานต์สังขานต์ของชาวอีสาน ทำต่อเนื่องวันวันถวายภัตตาหารพระด้วยจังหันข้าวหวานตลอดเทศกาลแล้วสรงน้ำพระรดน้ำขอพรผู้อาวุโส แล้วร่วมก่อเจดีย์ทรายใส่วัด เดือนหกบุญบั้งไฟขอฝนบางแห่งเรียกบุญวิสาขบูชา บุญบูชาแถนขอฝนตกต้องตามฤดูกาลมีความอุดมสมบูรณ์ของข้าวปลาอาหารในวันที่กำหนดครั้นวันเพ็ญเดือนหกเข้าวัดทำบุญฟังเทศน์และเวียนเทียน เดือนเจ็ด บุญชำหะ พิธีเลี้ยงตาแฮกเส้นสูงเจ้าที่นาหลังหว่านข้าวกล้า ดำนาบุกเบิกบ้านเบิกเมืองเลี้ยงปู่ตาหลักเมือง และเข้าหน้าของผู้จะบวชเรียนเข้าพรรษา เดือนแปดบุญเข้าพรรษา หล่อเทียนพรรษาตกแต่งแห่แหนถวายวัดเป็นพุทธบูชา พร้อมเลี้ยงพระถวายเครื่องไทยทานผ้าอาบน้ำฝนพระภิกษุสงฆ์ใช้ในการพรรษา เดือนเก้าบุญข้าวประดับดิน บุญอุทิศส่วนกุศลเป็นเปตพลีแก่ผู้ตกทุกข์ไร้ญาติในวันแรมหนึ่งสี่ ค่ำเดือนตั้งแต่เช้ามืดด้วยการจัดอาหารข้าวหวานหมาก เดือนสิบบุญข้าวสาก กวนกระยาสารแล้วจัดสำรับข้าวหวานและกระยาสารเข้าวัดทำบุญติดสลากแล้ว ถวายเครื่องไทยทานเพื่อพระภิกษุสงฆ์ทำสลากพัดตกบ่ายฟังธรรม เดือนสิบเอ็ดบุญออกพรรษา พิธีกวนข้าวทิพย์ตักบาตรเทโวไหลเรือไฟแห่ปราสาท พึ่งถวายผ้าห่มตั้งข่วงแข่งเรือ พร้อมงานบุญกุศลอื่นๆอย่างสนุกสนานรื่นเริง เดือนสิบสอง บุญกฐิน ทำข้าวเม่าถวายพระพร้อมสำรับข้าวหวานแล้วฟังเทศน์ก่อนยกกองกฐินถวายวัดตามที่จองไว้